กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PUBG Mobile กับผมฝน LFF Life for Fun นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเกม PUBG Mobile ครับได้มีการ update โหมดใหม่เข้ามาครับเป็นโหมดที่มีชื่อว่า PAYLOAD 2.0 นั่นเองนะครับผมเป็นโหมดที่จะฉีกกฎความมันทุกอย่างของเกม PUBG Mobile ที่คุณรู้จักนะครับไม่ใช่แค่การโดดร่มยิงกันแบบปกติทั่วไปแน่นอนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสรุปกันให้ฟังในคลิปนี้นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube หรือชอบดูไลฟ์สตรีมสดสามารถดูไลฟ์สตรีมสดได้ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun ได้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมหากใครกำลังมองหาเพจเติมเงิน UC ราคาถูกนะครับแนะนำเพจบริการเติมเงิน UC ราคาถูก by Wizzard Gaming ได้เลยนะครับวิธีเติมก็ง่ายแสนง่ายครับเพียง Copy เลขด้านหลัง ID ตัวละครของเราแล้วก็ยื่นให้วิสาดโอนเงินจ่ายตั้งแค่นี้ครับเงินก็เข้าสู่ตัวเกมได้ไม่เกิน10 นาทีเท่านั้นนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับว่า PUBG Mobile นะครับเมื่อเราโดดร่มลงมาแล้วนะครับเราต้องฟาร์มหาปืนตามบ้านต่างๆนะครับผมแต่ว่าใน Payload 2.0 นี้นะครับผมเราไม่ได้มีแค่ปืนปกติทั่วไปที่เราใช้กันครับยังมีปืนที่ drop มาใหม่ด้วยนะครับผมเป็นปืนยิง grenade launcher หรือว่าปืนยิงลูกระเบิดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างอย่างปืนพกระเบิดหรือว่าจะเป็น M79 นั่นเองนะครับที่เสียงยิงค่อนข้างที่จะ แน่นๆ ดังๆ บอกเลยว่ายิงแล้วแบบสะดุ้งโหยงแน่นอนนะครับเป็นปืนที่เราจะเจอทั่วไปใน map นี้นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องปืนนะครับบอกเลยว่ายังไม่หมดครับยังมีอีกเยอะมากๆครับและปืนที่ผมจะบอกอีกปืนหนึ่งนะครับเป็นปืนที่ damage แรงอันดับต้นๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือปืนยิงจรวดนั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่ใช้ลูกกระสุน RPG ยิงครับสามารถล็อกเป้าศัตรูได้ยิงใส่ศัตรูเนี่ยนัดเดียวเกือบตายเลยครับเผลอๆตายเลยบางทีแบบดิ้นเลยครับผมเป็นกล่องเลยฮะเรียกว่าเป็นปืนที่ damage ดีมากๆเลยครับ และอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าปืนจรวดใช้กระสุนของ RPG และเมื่อมีกระสุนก็ต้องมีปืนใช่ไหมครับปืน RPG นะครับจะ drop อยู่ตาม map ต่างๆเหมือนกันกับปืนเมื่อกี้เลยครับแตกต่างกันตรงที่ว่าปืนเมื่อกี้นะครับจะสามารถยิงได้ไกลกว่าและกระสุนไม่ย้อยนะครับ RPG จะยิงได้ใกล้กว่านะครับแต่ว่ากระสุนย้อยไม่สามารถล็อกเป้าได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโนเนียเนี่ย RPG กระบอกเดียวนี่มีสิทธิ์ตายหมดตี้ได้เลยนะครับโคตรแรงอ่ะลองไปเล่นดูครับ เดี๋ยวเราพักเรื่องปืนกันสักครู่นะครับผมเดี๋ยวตัดมาที่ไฮไลท์หนึ่งของ Payload 2.0 กันก่อนนะครับผมนั่นก็คือการ update รถใหม่ทั้งหมดครับรถใน map นี้นะครับจะไม่เหมือนรถปกติที่คุณเห็นทั่วไปครับเพราะว่ารถใน map นี้มันติดปืนทุกคันครับผมปืนทุกคันสามารถใช้ได้รถทุกคันสามารถยิงปืนได้ครับบางคันยิงปืนไฟได้บางคันยิงปืนกลได้บางคันสามารถขี่ไปแล้วก็ลอยน้ำไปเลยได้โอ้โหรถแม่งแบบอเนกประสงค์สุดๆครับเรียกได้ว่าฉีกกฎเกม PUBG Mobile ที่เรารู้จักไปแบบสิ้นเชิงเลยนะครับลองไปเล่นกับเพื่อนดูแล้วลองขับรถยิงกับเพื่อนดูโคตรมันนะผมบอกเลยมันจริงๆครับ ระบบขับรถว่าเท่แล้วใช่ไหมครับผมในเมืองต่างๆครับมันจะมีประตูอยู่บานหนึ่งครับเป็นประตูเหมือนล็อกอย่างแน่นหนาเป็นเหล็กหนาเป็นนิ้วเลยครับแล้วไม่มีทางใดสามารถเข้าไปได้ครับเป็นประตูปิดตายนั่นเองนะครับผมประตูนี้นะครับผมเมื่อเจอนะครับเราสามารถยิงได้แบบไม่ยั้งเลยครับมีปืนอะไรอัดไปให้เต็มยิงไปให้สุดกำลังครับเอาให้มันระเบิดเอาให้มันตายกันไปข้างนึงครับเมื่อเรายิงระเบิดจนทะลุทะลวงเข้าไปแล้วนะครับข้างในประตูนะครับจะมีของ drop มากมายเลยครับว่าจะเป็นปืนระเบิดเรดงเรด้าโอ้โหเต็มไปหมดครับทุกอย่าง perfect อยู่ในนี้ครับถ้าเกิดใครอยากรวยหาประตูแบบนี้แล้วยิงเข้าไปครับรับรองว่าของฟูแน่นอนครับ และไม่ต้องตกใจนะครับหากเพื่อนของเรานะครับได้ทำการโดนยิงและน็อกดาวน์ไปตายกลายเป็นกล่องไม่ต้องตกใจครับเพื่อนของเรายังมีโอกาสที่2เสมอนะครับผมเมื่อเพื่อนเราตายในโหมดนี้นะครับผมจะมีคีย์การ์ดอยู่ครับเป็นเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนเรานี่แหละครับให้เราเดินไปที่กล่องของเพื่อนครับแล้วเก็บคีย์การ์ดขึ้นมาเมื่อ เก็บคีย์การ์ดของเพื่อนมาแล้วใช่ไหมครับผมให้เราทำการไปที่เสาครับเสาจะอยู่ตามใน
I got supplies.
map เลยครับผมไอจุดสีฟ้าที่เราเห็นใน map ครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาให้เราไปที่เสานั้นครับแล้วเราก็โทรเรียกเพื่อนเกิดขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะครับเหมือนเป็นตัวตายตัวแทนเหมือนเป็นร่างโคลนนิ่งอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนก็จะโดดร่มลงมาแล้วก็มามีชีวิตกับเราอีกรอบหนึ่งแต่เพื่อนจะไม่มีปืนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนต้องไปฟาร์มใหม่นั่นเองเรียกว่าเป็นโอกาสครั้งที่2สำหรับพวกที่ตายไวๆนั่นเองนะครับ
Not bad.
และถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้ผมใส่ชุดอะไรมันแปลกๆใช่ไหมครับผมทำไมมีหมวก3มีชุดดูเป็นเกราะจังเลยชุดนั้นไม่ใช่ skin ชุดนะครับชุดนี้คือชุดกันระเบิดนั่นเองนะครับผมจะ drop ตาม map ต่างๆในห้องลับต่างๆนะครับสามารถกันระเบิดจากพวก RPG ได้จากพวก missile ได้แบบ 20% 30% เลยครับผมเป็นชุดนะครับไม่ใช่เป็นเกราะนะมันจะอยู่ในชุดของเราไม่ต้องไปรบกวนเกราะไม่ต้องไปรบกวนหมวกหยิบชุดมาใส่เหมือนเราถอดชุด
Excellent work.
skin เฉยๆนะครับเรียกว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างดีมีประโยชน์เลยครับ damage จะไม่ค่อยเยอะเวลาโดน missile นั่นเองนะครับลองหามาใช้ดูและถ้าสังเกตด้านหลังของผมใช่ไหมครับจะเจออีกปืนหนึ่งใช่ไหมครับนี่เลยครับที่ผมถืออยู่ตอนนี้ครับคือปืน Gatling นั่นเองนะครับผมปืนนี้นะครับเป็นปืนที่หนักโคตรๆครับเดินอย่างช้าครับล็อกเป้าไม่ได้เล็งเป้าไม่ได้กระสุนมีถึง200นัดยิงกันแบบหนำใจสุดๆครับเสียงยิงเนี่ยโอ้โหมันมากแต่ reload อย่างช้าเดินอย่างช้ามีดีที่กระสุนแล้วก็ยิงแรงแค่นั้นแหละครับที่เหลือแม่ง <laughs> ลองไปใช้กันดูครับ และนอกเหนือจากการ update ปืนที่ทำให้คนเป็นบาปฆ่ากันในเกมแล้วนะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ไฮเทคมากๆครับท่านผู้ชมสังเกตใน map ครับทุกคนจะสังเกตเห็นเป้าแดงๆครับตามตัวล็อกตามตัวล็อกตามรถไปเลยครับเสียงรถไปที่ไหนมีล็อกเป้าที่นั่นอันนี้ผมไม่ได้เปิดโปรไม่ได้เปิด hack นะครับผมแต่เป็นการ update แบบใหม่ของเกมนี้ครับคือเสาสัญญาณนั่นเองเมื่อเราอยู่ในระยะเสาสัญญาณนะครับเราสามารถเห็นมองรัศมีทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องบินต่างๆนานารถถังแต่มองไม่เห็นคนนะเห็นพวกยานพาหนะนั่นเองนะครับสามารถมีแบบพกพาได้ด้วย drop ตาม map ตามห้องลับนะครับสามารถกดวางอยู่ที่ไหนก็ได้กดวางจับเรดาร์ศัตรูเข้ามาใกล้เราจะรับรู้ในระยะที่แบบค่อนข้างไกลค่อนข้างมีประโยชน์เลยครับหลังเกมอันนี้ผมว่าเด็ดนะครับลองไปหามาใช้กันดูนะครับเท่มากๆเลยและในโหมดนี้นะครับผม AirDrop นะครับไม่ได้อยู่บนเครื่องบินไม่ได้ปล่อยลงมาจากฟ้าอย่างเดียวนะครับผม AirDrop หรือว่ากล่องลับนะครับจะมี drop อยู่ตาม map เลยครับขึ้นมาตาม map เลยบอกว่า drop อยู่ตรงไหนอะไรยังไงในกล่องจะมีขึ้นมาจากใต้ดินให้เราใช้แบบนี้แบบที่เห็นตอนนี้เลยครับเมื่อเราเดินเข้าไปเก็บนะครับจะมีปืนเยอะแยะปืนระเบิดเสื้อเกราะกันกระสุนปืน RPG โอ้เยอะแยะไปหมดครับและที่เด็ดครับผมอันนี้ผมชอบมากๆครับการเรียก red zone การวาง red zone เรียกขีปนาวุธจากบนฟ้ามายิงศัตรูนะครับผมจะใช้เหมือนใช้ระเบิดนี่แหละครับกดใช้ขึ้นมาแล้วเล็งไปที่เป้าครับเราต้องการจะเอาระยะเท่าไหร่ยังไงเมื่อได้ระยะแล้วปั๊บกดใช้ครับผมกดยิงหนึ่งทีเดี๋ยว red zone จะมาให้เองนะครับเหมือนกับการขี่เครื่องบินมาปล่อยระเบิดโอ้โหโคตรเท่อะมีควันขึ้นมาแบบเราต้องรีบหลบนะครับ red zone นี้ไม่จำกัดแค่ศัตรูนะจำกัดเพื่อนตัวเองจำกัดตัวเองด้วยนะครับแล้วปล่อยแบบโอ้โหดูโอ้โหคือแบบโอ้โหอยู่กลางที่โล่งแล้วใช้อันนี้นะคือผมบอกขนลุกเลยอะขนลุกจริงครับระวังนะครับหลบหาที่หลบกันให้ดีด้วยนะครับมันไม่จำกัดศัตรูหรือว่ามิตรนะครับอันนี้โคตรเด็ดโคตรเด็ดเมื่อมีเครื่องบินที่สามารถยิงจรวดได้ใช่ไหมครับก็ต้องมีเครื่องบินที่สามารถขับได้เช่นเดียวกันครับใน Payload 2.0 นี้นะครับมีการ update เฮลิคอปเตอร์เข้ามาครับและเฮลิคอปเตอร์นั้นสามารถยิงได้ด้วยครับเรียกได้ว่าเพื่อนนั่งข้างๆเนี่ยสามารถกดยิงสามารถใช้ missile ปืนกลยิงถล่มจากข้างบนปูพรมได้โคตรมันครับลองไปขับแล้วยิงกันดูครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับตัวผมเองนะครับขับมากับเพื่อนนะครับแล้วก็เจอศัตรูอยู่ข้างล่างถึง4คนบอกได้เลยว่าไม่ต้องลงไปยิงครับกดยิง missile อัดโป้งปังโป้งปังโอ้โหไอ้พวกข้างบนนี่แบบอย่างมันไอ้พวกข้างล่างนี่อย่างลนลานครับลองดูภาพในนี้ได้เลยครับ เราใกล้แล้วเราจะไม่ไหวแล้วโฟกเราเหลือเลือดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น สู้มันคนสุดท้ายยิงมันถล่มมันเอ้ย ผมบอกแล้วครับว่าโคตรมัน ถ้าแค่เฮลิคอปเตอร์แล้วขับให้เพื่อนยิงมันยังเร้าใจไม่พอบางทียิงเองยังเร้าใจไม่พอ ใน Payload 2.0 นี้นะครับ PUBG Mobile อัปเดตโน้ตบุ๊กสั่งการเครื่องบินไร้คนขับมานั่นเองนะครับ เป็นเครื่องบินที่เราสามารถบังคับทิศทางไปแนวตรงได้ และยิง missile ได้ถึง 8 นัดเลยนะครับ damage โคตรแรงครับ ยกตัวอย่างอย่างในคลิปนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับกำลังจะสาธิตให้กับทุกคนดูครับ แต่ปรากฏว่าได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาจากทางโรสฮอกครับ ตัวผมครับก็เลยหาตำแหน่งที่ดีที่สุดครับเพื่อใช้โน้ตบุ๊กอันนี้ เพราะเวลาเราใช้โน้ตบุ๊กอันนี้นะครับเราจะไม่สามารถขยับได้นะครับ เราต้องยืนนิ่งนะครับเพื่อกดใช้งานมันนั่นเองนะครับผมเลยไปหลบที่พุ่มไม้ด้านข้างของ school ครับแล้วกดใช้โน้ตบุ๊กแล้วก็เล็งไปที่เป้าหมายของเราที่เราได้ยินเสียงนะครับผมแล้วกดบินไปเลยครับเมื่อกดบินแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าโคตรเท่ครับลองดูภาพตอนนี้ได้เลยครับ เป็นไงล่ะครับผมแล้วผมบินขึ้นมาครับเห็นศัตรูครับเราก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับเขาเลยครับมี missile 8ลูกยิงไม่ยั้งเรียบร้อยครับกลายเป็นผักทันทีครับ damage โคตรแรงโคตรโกงครับแต่ข้อควรระวังนะครับตัวเราเองนะครับจะไม่สามารถขยับได้นะครับแล้วเครื่องบินไร้คนขับของเราสามารถโดนทำลายได้นะครับถ้าหากโดน damage มากพอจากปืนหรือว่าอาวุธของศัตรูนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตัวเราเองจะไม่โดน damage นะครับแค่เครื่องบินพังเท่านั้นนั่นเองนะครับผมโอ้โหเกมนี้นี่แม่งสุดยอดจริงๆครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมใน Payload 2.0 นี้จะมีฐานลับอยู่ฐานหนึ่งครับในช่วงเริ่มต้นจะไม่ปรากฏขึ้นที่ map ครับเราต้องไปหาเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับผมจะมีปรากฏที่ map ในฐานนี้นะครับจะประกอบไปด้วยอาวุธต่างๆนานามากมายแล้วก็มีกล่อง AirDrop ถึง2กล่องให้เราเลือกสรรครับและเมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับประตูจะเปิดขึ้นครับแล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ที่ผมขับในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์หนาแน่นพอสมควรนะครับสามารถมาฟาร์มรีบมาก่อนที่ศัตรูจะมานั่นเองนะครับและนอกจากกล่อง AirDrop ที่มีถึง2กล่องแล้วนะครับผมยังไปเจอปืนใหม่ในกล่อง AirDrop ด้วยนะครับผมเป็นปืนจรวด missile ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับแต่ว่าเราสามารถบังคับเองได้ครับไม่ล็อกเป้าอัตโนมัติครับเราสามารถเลือกที่จะให้กระสุน missile ไปตกตรงไหนก็ได้ตามที่เราเล็งไว้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าลากตามตัวไปเลยนะครับแต่บังคับยากพอสมควรนะและมีอีกปืนหนึ่งครับที่ค่อนข้างหาได้ยากมากๆครับเรียกได้ว่าผมไม่เคยเจอ
มันเก็บไปแล้วเหรอ
drop เลยนะครับแต่ว่าไปเจอโดยบังเอิญกับศัตรูที่ผมฆ่าได้ในตอนไลฟ์สดใน
แล้วก็มีรถ
Facebook นั่นเองนะครับผมเป็นปืนยิงจรวด missile ที่ยิงได้ถึง4นัดติดต่อกันครับเป็นปืนที่ผมว่าโกงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผมแต่เสียดายที่ผมไม่รู้มัน drop อยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะครับบอกหน่อยนะครับอยากได้มากปืนนี้โคตรแรงโคตรเท่ครับโคตร
เฮ้ย มีรถมา มีรถมา
OP จริงๆครับสำหรับ damage ของ RPG สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอันนี้คือละเอียดยิบมากๆแล้วนะครับไปเล่นมาเองไปเจอมาเองมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับผมใครเจออะไรที่นอกเหนือกว่านี้ก็ลองบอกกันนะครับมันเยอะมากๆจริงครับสำหรับ Payload 2.0 นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอลาไปด้วยฉาก OP OP ของปืน RPG แล้วกันนะครับผมที่ผมไปได้มาสดๆเลยนะครับเมื่อกี้นี้เองนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยฝากติดตามใน YouTube LFF Life for Fun กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยถ้าเกิดชอบไลฟ์สดนะครับสามารถดูได้นะครับทุกวันเวลา 2 ทุ่มที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun ได้เลยกดที่ใต้ description มีลิงก์ให้กดทุกอย่างนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย see you thank you for watching นะครับผม โชคดีทุกคนครับ ไปละ